ครับกราบสวัสดีครับผมตุ่นเขาค้อนะครับวันนี้นะครับพาลูกและภรรยานะครับมาทำบุญกันที่วัดระหารไร่นะครับอ่า ก็วันนี้ก็ถึงวัดนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับว่าที่วัด อันนี้แล้วมาถึงแล้ว
แม่งโคตรเซ็กซี่
โอ้
พ่อแม่งต้อง
ไปเราไป
ก็เธอน่ะสวยข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวยไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดีเธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ไอ้นี่แหละที่ต้องการก็เธอน่ะสวยเดี๋ยวผมต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวยสิ่งที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดีเธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ไอ้นี่แหละที่ต้องการขออยู่กับคุณแค่สองต่อสองแล้วผมคงได้จะไม่ต้องยอมคนอื่นด้วยซ้ำผมได้แค่มองว่าแม่มองงอนชอบคนไม่ชอบไม่ชอบผมทำคุณร้องให้กับคืนนี้คนนี้ผมจองว่าคุณเซ็กซี่ผมเลยต้องลองแค่นอนจะมือไม่ต้องก็ต้องคุณคงต้องยอมคุณน่าเป็นคุณ perfect ในอย่างเธอก็ดีเอวที่สยามตัวแม่ยายีเซ็กซี่สปาใจผมไม่มีมันไม่มีไม่มีเอ้ยแต่เธอน่ะสวยข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวยไอ้ที่จะไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดีเธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ไอ้นี่แหละที่ต้องการก็เธอน่ะสวยแต่ผมต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวยสิ่งที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดีเธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ไอ้นี่แหละที่ต้องการบรรยากาศมันทำมันดีแล้วคุณ
เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น
บางๆแล้วผม
แม่ทำไมอะ
ฟ้าสว่างอยู่กับคุณจนฟ้าส
แม่ทำไมอะ
อยู่กับรัตติการอยู่กับคุณแบบไม่มีอยู่กับคุณแบบนี้ตลอดกาลอยู่จนฟ้าสว่างจนฟ้าสลัวมีแค่เพียงเราสองแล้วคุณก็ไม่ก็ไม่ต้องกลัวถ้ามีอะไรจะคิดก็ขอให้คิดว่าพี่เป็นหัว คิดว่าเธอสวยก็เธอสวยก็มือต้องสวยก็ต้องการก็เธอนะมวยไอ้นี่จะไว้ต้องใช้งานก็เธอนะดีเธอมีสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ไอ้นี่แหละที่ต้องการก็เธอนะสวยเดี๋ยวผมต้องสวยก็ต้องการก็เธอนะมวยที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอนะดีเธอมีสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ไอ้นี่แหละที่ต้องการ
มือกล้อง
และเป็นปัญหาของชายคนที่โดนผู้หญิงที่ไม่เทและทุกๆคนที่แชทมาก็เป็นได้ยังไงเลยว่าผมไม่หลอกหรือว่าของผมไม่เลือกเองเลยทำให้คุณมันไม่ก็เสียว่าผมไม่เฟี้ยวก็เธอทั้งสวยทั้งรวยไม่ว่าใครๆก็เหลียวมองแต่อยากได้เธอเป็นแฟนต้องใช้กี่แสนมันจะได้มาของสวนคงต้องมีเงินเป็นกองกองข้อมือไม่ต้องไปแล้วแหละเพราะพี่นั้นแพ้กับเงินกองสวย สวยก็ต้องการก็เธอทั้งมวยไอ้ที่ไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดีเธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่